สุดท้ายคือเธอทำลายแม้
ตื่นแล้วเราจะอภัน มาทานข้าวด้วยกันสิจ๊ะ
แหม ตื่นไม่ปลุกผมเลยนะครับ ไหนมีอะไรให้ผมทานบ้างเอ่ย ข้าวต้มเหรอครับผมไม่เอาด้วยหรอก นี่ ฉันอยากกินข้าวผัดไปผัดให้ฉันสิ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชายไม่ใช่ค่ะเฉยๆแล้วต่อไปนี้นะเวลาที่ฉันตื่นฉันจะบอกเองว่าฉันจะทานอะไร ไม่ต้องทำให้ฉันล่วงหน้าเข้าใจไหม
ค่ะ คุณผู้ชาย
เชิญครับ
จ้ะ
คุณเทียนครับ เดี๋ยวเราทานอาหารมันเสร็จเราไปซื้อของกันนะครับ คือ เสื้อผ้าที่ผมมีอยู่มันเก่ามากแล้วล่ะครับผมอยากได้ชุดใหม่สักสองสามชุด
ได้เลยจ้ะอภัน จะไปที่ไหนก็ตามใจเธอได้เลยนะจ๊ะ เออแต่ว่าก่อนไปอ่ะเธอช่วยเป็นธุระเอาเงินค่าเล่าเรียนไปให้สนหน่อยได้ไหมจ๊ะ
นี่อะไรกันนะครับ คุณเทียนยังส่งเสียมันอยู่เหรอครับ งานแต่งคุณเทียนมันยังไม่มา จองหองแบบเนี้ยให้มันหาค่าเล่าเรียนเองสิครับ
ไม่ได้แล้วจ้ะอภัน ถึงสนจะโกรธฉันแต่คุณพ่อเคยรับปากเอาไว้นะจ๊ะว่าจะดูแลสนจนถึงที่สุดอ่ะ ฉันจะมาทิ้งกลางคันแบบนี้คงไม่ได้หรอกจ้ะ
ก็ได้ครับ ถ้าคุณเทียนต้องการแบบนั้น ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะให้อารีไปส่งธนนัทให้มันแล้วกัน
อารี ใครกันเหรอจ๊ะ
อ๋อ เป็นเด็กที่สำนักงานคุณลุงประทินนะครับ ผมเห็นว่าทำงานดีผมก็เลยให้มาช่วยงานผมต่อ
งั้นก็ดีเลยจ้ะได้คนเป็นงานมาช่วยอ่ะเธอจะได้ไม่เหนื่อยไงจ๊ะ
ทานข้าวครับ
อ่ะ นี่แหละห้องเธอเข้าไปสิ อะไรกันน่ะนี่มันห้องเก็บของชัดๆอ่ะ ก็ฉันมีแค่นี้แหละอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ออกไปเลยไป
คอยดูเหอะฉันจะไปฟ้องพี่พันธุ์ว่าเธอจงใจแกล้งฉัน
โอ้ยเอาเลยไปฟ้องเลยฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าระหว่างเธอกับฉันเนี่ยพี่พันธุ์เขาจะเลือกใคร
จะเอายังไงเนี่ยนี่
ทำไม
นี่อะไรกันเนี่ย ยังไม่ทันอะไรก็ตีกันเองซะแล้ว อยู่กันสบายๆไม่ชอบอยากกลับไปอดๆอยากๆเหมือนเดิมหรือไง อ่ะเอาไปแบ่งกัน ได้รับเงินซองเดียวกันแล้วก็สามัคคีกันหน่อยแล้วกัน อย่าลืมว่าเราลงเรือลำเดียวกันแล้ว ถ้ามัวแต่หึงหวงไร้สาระมันจะพากันพังหมด เรือน ไปจัดห้องใหม่ให้อารีปะ
พี่พันธุ์จ๊ะทำไมคราวนี้พี่พันธุ์ให้เยอะขนาดเนี้ยจ๊ะเงินเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
เงินค่าเล่าเรียนกับค่าใช้จ่ายของไอ้สนมันต้องเยอะอย่างนี้แหละ
เอ้า แล้วพี่เอาเงินค่าใช้จ่ายของมันมาให้ฉันอย่างเงี้ยพี่ไม่กลัวความแตกเหรอจ๊ะ
เธอก็เขียนจดหมายไปบอกมันแบบคราวก่อนสิ ว่าต่อไปเนี้ย นางเทียนจะไม่ให้เงินมันแม้แต่เก๊เดียว แล้วพอนางเทียนให้เงินฉันมา ฉันก็จะเอามาให้เธอ
ได้จ้ะ
ขอบพระคุณมากนะครับคุณป้า
ไม่ต้องขอบอกขอบใจป้าหรอก เงินเนี่ยก็เป็นเงินของพ่อของพ่อสนนะฝากเอาไว้ทั้งนั้นน่ะ คุณประทินน่ะเขาเอาไปฝากธนาคารเอาไว้ให้ กะว่าพ่อสนเรียนจบเมื่อไหร่ก็จะคืนให้ แต่ว่าเงินแค่นี้ มันจะพอเหรอ กว่าจะเรียนจบเนี่ยมันต้องใช้เงินอีกไม่น้อยนะ
ยังไงก็ขอให้รอดภาคเรียนนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีก็ได้ครับ
หนูเทียนนะหนูเทียน มาทิ้งกันกลางคันอย่างนี้ได้ยังไง แล้วเนี่ยถ้าเกิดพ่อสนเรียนไม่จบขึ้นมาก็หมดอนาคตกันพอดีอะสิ
คุณป้าอย่าไปโทษคุณเทียนเลยนะครับ นายอับพันธ์มันใส่ความผมทุกวัน คุณเทียนก็เลยเข้าใจผมผิดนะครับ
เมื่อก่อนนะ ป้าเคยคิดว่าพ่อสนเนี่ยอคติกับพ่ออับพันธ์ แต่ตอนนี้ป้าชักเชื่อแล้วล่ะ ว่าพ่ออับพันธ์เนี่ยเขาไม่ใช่ทองเนื้อแท้
ทำไมล่ะครับ
ก็เมื่อก่อนนะ พ่ออับพันธ์เนี่ยเขาเอาอกเอาใจป้าทุกอย่างไม่ว่าจะไปวัดหรือไปซื้อของเนี่ยเขาก็ไม่เคยบ่น แต่พอคุณตาย เขาก็มางานศพแค่วันเดียว แถมวันเผาก็ยังไม่มาอีก และที่ร้ายที่สุด แต่งงานกับหนูเทียนทั้งที ก็ยังไม่ยอมบอกให้ป้ารู้ เนี่ยถ้าป้าไม่ไปเจอคุณจรัสที่วัด ป้าก็ยังไม่รู้หรอก ดูดูนะ พอมีเมียรวยเข้าหน่อย ก็มองไม่เห็นกันซะแล้ว
คุณป้ารู้เช่นเห็นชาติในคนนี้ก็ดีแล้วล่ะครับ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ คุณเทียนจะตาสว่างเหมือนคุณป้าสักทีนะครับ
พันเดียว นี่มึงเห็นกูเป็นขอทานเหรอไอ้หมาพันฮะ มึงเสวยสุขอยู่บนกองเงินกองทองแล้วปล่อยให้กูอดอดอยากอยากอยู่อย่างเงี้ยมึงมึงสำนึกมึงสำนึกบ้างไหมฮะว่าที่มึงได้ดีอยู่ทุกวันนี้เพราะใครฮะ
ฉันไม่ลืมหรอกนะป้า
แล้วไง
ไม่ต้องมาทวงบุญคุณเช้าเย็นได้ไหม ถึงฉันจะเป็นผัวนางเทียนแต่ฉันก็ไม่ใช่เจ้าของสมบัตินะ เอามาให้ป้าได้แค่นี้ก็ดีถมไปแล้ว
อะไรวะ นี่มึงเป็นผัวมันตั้งหลายเดือนแล้วป่านนี้มึงยังฮุบสมบัติมันไม่ได้อีกเหรอฮะ
ขืนส่งฉากก็ติดคุกกันสิป้า ของอย่างเงี้ยต้องค่อยเป็นค่อยไปคนจะได้ไม่สงสัย ป้าทนทนเอาหน่อยก็แล้วกัน
แต่กูจะอดตายอยู่แล้วนะเว้ย พวกเนี้ยเดี๋ยวเขาก็หนีไปเล่นที่บ่อนอื่นค่าตงกูก็เก็บไม่ได้ไพ่กูก็อดเล่นกูจะลงแดงตายอยู่แล้วนะ
เอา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  ในรถฉันมีกระดุมทองคำ ที่นางแก่จะรัดถึงรับไหว้ฉันไว้ เดี๋ยวฉันจะเอาไปขายให้ป้าก่อนแล้วกัน
ก็ยังดีวะ
เล่นไม่เล่นเว้ยเดี๋ยวย้ายไปเล่นบอลอื่นเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเล่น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 
เร็ว
นี่มันอะไรกันนะจ๊ะ
ก็จะอะไรล่ะ ก็กระดุมทองคำที่ป้าคุณรับไหว้ผมไว้ไง ผมเอาไปให้ร้านทองเขาดูเขาบอกว่าเป็นทองเก๊กระไหลทอง ดูป้าคุณทำนะ แก่จนหัวงอกแล้วยังจะมาหลอกกันอีก
ถึงจะเป็นทองชุบน่ะแต่ว่าเขาก็ทำสวยดีนี่จ๊ะ แล้วอีกอย่างคุณป้าท่านอาจจะไม่ค่อยมีเงินก็ได้เลยได้ให้มาแค่นี้อ่ะ
ไม่มีเงินเหรอ และที่ของรับไหว้ของคุณทำไมถึงเป็นทองลงยาล่ะ คุณป้าคุณคงอยากจะย้ำผมนะสิว่าคุณเป็นผู้ดีแต่ผมเป็นแค่ไพร่ สะเอะมาเป็นหลานเขยเขา ใช่สิคุณมันทองลงยาแต่ผมมันแค่ทองชุบ
เธอคิดมากเกินไปแล้วนะจ๊ะอภันธ์ คุณป้าท่านก็มีลูกหลานตั้งหลายคน ฉันก็เห็นท่านรับไหว้ด้วยของแบบนี้ทั้งนั้นน่ะ
หลานคนอื่นก็ช่างมันเถอะ แต่คุณเป็นเศรษฐีนะของรับไหว้มันต้องแพงกว่านี้สิ แล้วผมก็เป็นสามีของคุณ ของที่ผมจะได้มันก็ต้องสมหน้าสมตากัน
หนูเทียน จำคำพ่อไว้นะลูก ทุกคนควรใช้เงินทองของเราเอง อย่าไปเบียดเบียนคนอื่น เขาก็มีภาระที่เขาต้องใช้จ่ายอยู่แล้ว เขาจะให้เราน้อยนิดแค่ไหน ก็เป็นน้ำใจของเขา อย่าไปหวังว่าเขาจะให้เรามากกว่านี้ นั่นคือความโลภนะลูก
คุณเทียน คุณเทียน
ถ้าเธอไม่พอใจเรื่องกระดุม เดี๋ยวฉันเอาของคุณพ่อให้เธอเองก็ได้จ้ะ คุณพ่อท่านมีกระดุมทองที่ใช้กับเสื้อราชปะตันอยู่นะจ๊ะ
คุณพ่อคุณมีด้วยเหรอครับผมไม่อยากรู้ ก็ได้ครับ ของพ่อคุณต้องดีกว่าของปลอมของป้าคุณอยู่แล้วล่ะ
น้ำผลไม้ได้แล้วค่ะคุณเทียน วันนี้เรือนเปลี่ยนเป็นน้ำสับปะรดแทนนะคะคุณเทียนจะได้ไม่เบื่อไงคะ
วันนี้งดไว้ก่อนดีกว่าจ้ะฉันยังไม่ค่อยอยากดื่ม
ไม่ได้นะครับ เพราะตั้งแต่คุณดื่มน้ำผลไม้ คุณดูแข็งแรงขึ้นเยอะเลย ผมอยากเห็นคุณสุขภาพดีนะครับ เราจะได้มีทายาทด้วยกันสักที
ก็ได้จ้ะ